Welcome to Street Food Thailand ประเทศไทยเป็นแหล่งขึ้นชื่อด้านการท่องเที่ยว รวมไปถึงอาหารไทย ที่เป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวได้มากที่สุดของประเทศไทย อาหารที่พูดถึงนั่นก็คือ Street Food หรืออาหารริมทางบ้านเรานั่นเอง Street Food ในประเทศไทยมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ประจำภาคทั้ง 4 ภาค อาหารแต่ละภาคก็จะโดดเด่นตามวัฒนธรรมของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต้องมาลองชิมกันดูสักครั้ง ในวันนี้ดิฉันขอนำเสนอแอปพลิเคชันที่รวบรวม Street Food ทุกๆที่ในประเทศไทย ไว้ที่แอปพลิเคชันแอปนี้แอปเดียว นั่นก็คือแอปพลิเคชันสยาม Street Food โดยจุดเด่นของแอปพลิเคชันจะมีเกมให้คุณทำภารกิจตามหาอาหารที่ขึ้นชื่อในแต่ละ Street Food นั้นๆ เพื่อเพิ่มความสนุกความตื่นเต้น ความเร้าใจ ความท้าทายให้กับการท่องเที่ยวของคุณ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Play Store และ App Store ภายในแอปยังมีภาษาให้คุณเลือกอย่างมากมาย ใช้ได้ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยภายในแอปจะแสดง Street Food ทุกๆที่ในประเทศไทย เพื่อให้คุณมีตัวเลือกอย่างมากมายว่าคุณจะต้องการไปที่ไหน ไปเที่ยว Street Food ที่ไหน และในการเดินทางของคุณแต่ละครั้งคุณไม่ต้องกังวลว่าจะหลง เพราะภายในแอปจะมีระบบนำทาง GPS ช่วยนำทางให้คุณเดินทางถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย และเมื่อคุณเดินทางถึงจุดหมายแล้ว ทางแอปพลิเคชันจะส่งภารกิจให้คุณทำ ภารกิจก็จะเกี่ยวกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของ Street Food ที่คุณไปนั่นเอง ตัวอย่างเช่น Street Food อุตรดิตถ์ภารกิจเช่น ทานข้าวแคบอุตรดิตถ์ทานลังสาดอุตรดิตถ์ซื้อทุเรียนอุตรดิตถ์ทำข้าวพันธุ์อุตรดิตถ์เป็นต้น และเมื่อคุณทำภารกิจเสร็จแล้ว คุณจะได้รับดาว คุณสามารถสะสมดาว และนำไปแลกของรางวัล หรือสิทธิพิเศษต่างๆ ได้ อาทิเช่น แลกเหรียญนักชิม แลกโล่ซูเปอร์ Street Food แลกส่วนลดอาหาร หรือทานอาหารฟรีกับร้านที่เข้าร่วมกับทางแอปพลิเคชันสยาม Street Food ยกระดับกับการท่องเที่ยว Street Food ให้สนุกเร้าใจมากยิ่งขึ้นกับแอปพลิเคชันสยาม Street Food ไทยแลนด์